สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมรายการข่าวห้ามิติกันทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกับสถานีโทรทัศน์ baanbaantv สถานี ของทุกคนจาน PSI จานดำช่อง เจ็ดสิบสาม หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งเจ็ด ครับข่าวแรกเราพาท่านผู้ชมไปที่นี่เลยครับมันมีการร้องเรียนกันที่ จังหวัดมุกดาหารเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งผู้ร้องเรียนเนี่ย นะครับเขาบอกว่า มันไม่ให้ความเป็นธรรมหรือไม่โปร่งใสเขาคิดว่าอย่างนั้นนะฮะ กับตัวเขา เขาก็เลยไปร้องที่กกต.ให้มีการตรวจสอบการเลือกตั้งนายกตำบลมุกผู้ร้องเนี่ย เบอร์สอง เขาไปแพ้โนโหวต นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการเลือกตั้ง แต่ที่เขาสงสัย นะครับก็คือ ด้านเบอร์หนึ่งเนี่ย นะครับมันมีการเลือกตั้งตั้งแต่ ประกาศการเลือกตั้งตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมว่า มีการสมัครนายกเทศมนตรี ตำบลมุก จังหวัดมุกดาหารเนี่ย นะครับแล้วก็ในวันที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับ ก็มีการ ประกาศว่ามีใครมีคุณสมบัติผ่านการเลือกตั้ง บ้าง นะครับจนเบอร์หนึ่งและเบอร์สองเนี่ย เข้าไปเลือกตั้ง จนเบอร์หนึ่งได้รับคะแนนเสียงมากกว่าเบอร์สอง แต่ มันมีการตรวจสอบว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยขาดคุณสมบัติในการเลือกตั้ง จึงตีตกไปเบอร์สองแทนที่จะได้เป็นนายกกลับต้องมา เลือกโนโหวตที่เขาสงสัย เขาจึงไปร้องที่กกต.กลางและก็ไปร้องสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินไปร้องขอความเป็นธรรมกับสำนักนายกรัฐมนตรีว่า ขอให้ตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยที่เขาสงสัยก็คือหนึ่งนะครับผู้สมัครเลือกตั้งเบอร์หนึ่งเนี่ย มีคุณสมบัติที่ ไม่เหมาะสมในการที่จะ มาเล่นการเมือง นะครับ แต่ กกตเนี่ยกลับตรวจสอบไม่เจอผลตรงนี้แต่ พอมามีผู้ร้องว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยขาดคุณสมบัตินะครับกกตก็เพิ่งมารู้ที่หลังแล้วก็ตีตกไปแล้วให้มีการเลือกตั้งซ่อมก็คือมีการเลือกตั้งแบบ no vote เขาก็ถามว่าทำไมต้องมีการเลือกตั้งแบบ no vote นะส่วนการเลือกตั้งแบบ no vote เนี่ย ก็เขาก็ยังมีหลักฐาน ว่ามันมีคนเนี่ย นะครับ ไป จับมือชาวบ้านให้กาช่อง no vote ให้กับเบอร์สอง ทั้งๆที่มีผู้สมัครสองเบอร์นะฮะท่านผู้ชมครับ เบอร์หนึ่งขาดคุณสมบัติไปแล้วนะครับตีตกไปแล้ว แทนที่เบอร์สองเนี่ยจะได้เป็นนายกเลย กลับไม่ได้เป็นครับกกตก็มีการให้ เลือกตั้ง โดยให้มีคะแนนโนโหวต จริงๆแล้วเนี่ย เบอร์หนึ่งเนี่ย ขาดคุณสมบัติแล้วเบอร์สอง มีคุณสมบัติครบถ้วนแต่มีคะแนนที่ เกินสิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนเสียงการเลือกตั้งขึ้นไปเนี่ยเบอร์สองเนี่ยน่าจะได้เป็นนายกละ ไม่จำเป็นที่จะต้องมี การ เลือกโนโหวตขึ้นมา คราวนี้เมื่อมีการเลือกโนโหวตขึ้นมา เบอร์สองเนี่ยจากคะแนน หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย นะครับ เหลือแค่ไม่กี่คะแนน สรุปว่าเขาไปจับได้ว่ามีการไปชี้ ให้คนแก่เนี่ยนะครับกาช่องเบอร์นี้เบอร์นี้เบอร์นี้ อย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้เธอเนี่ย เคลือบแคลงใจก็ไปร้องต่อ ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็กกต ถ้าไม่รับความเป็นธรรมยังไงน้องเขาก็จะไปอ่า ร้องที่ศาลปกครอง มันมีคลิปเสียง คนแก่ด้วยนะครับเดี๋ยวไปฟังกันนิดนึงเดี๋ยวเบอร์หน้าแกหน่อยนะครับที่เขาให้การเนี่ยว่ายังไงนะฮะ
ใช่ไหม
สี่ของโหวตวันนี้ยายก่อนเบอร์สอง
อ๋อยายจะเลือกเบอร์สองแต่ว่าเขา
จ้า
ชี้ให้ยายไป
เขาจับมือยายนี่จับมือนี่ลงระโหวต
การโหวต อ๋อ
ยายเลยจับขึ้นมา ลงเบอร์สอง
คนที่จับมือเป็นใคร
จ้ะ
คือคือในเลือกตั้งนั้นใช่ไหม อ๋อ
ย้ายเข้าไปโอ้ยย้ายคือเวนหุงเนาะว่ะย้ายคือเวนหุง บัดพวกอยู่หน้าหันนั่นหน้าหันน่ะ นี่ขีดเบอร์นี่ยายพุ่นนะฮะบ่ได้จับมือยายยายเบิ่งคักๆเลยมันบ่แม่นอันเบอร์สองแล้ววะอันนี้มันเป็นเบอร์หนึ่งแล้ววะ แล้วก็เลยมามาเอาเบอร์สอง
อืมก็คือยายจะเลือกเบอร์สอง
นี่ก็เบอร์สอง
แต่ว่าเขาอ่ะจับมือไป
เขาบ่ได้จับมือเขาเอามือมือเขาชี้เบิ่งนี่เอาเบอร์นี่ยาย ก็
เบอร์นี้ก็คือที่เขาให้ลงก็คือเขาจะให้ลงเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง จ้ะ
อ่ะนั่นแหละครับนี่ก็เป็นคลิปเสียง ของ ที่ว่ามันเป็นหลักฐานสำคัญ ในการที่ไปบอกให้ชาวบ้านเนี่ยมาโหวตซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำนะต้องให้ความเป็นธรรมด้วยกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับไอ้ส่วนของผู้รับสมัครเบอร์หนึ่งเขาก็คุณสมบัติตกไป มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วเขาก็ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นคราวนี้กกตเนี่ยก็ต้องทำงานด้วยความโปร่งใสและความเป็นกลาง นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ากกตเนี่ยเขาอาจจะตรวจไม่เจอก็ได้ นะเดี๋ยวลองไปสอบถามว่าคณะกรรมการเลือกตั้งตรงนั้นเนี่ย นะครับ มีใครบ้างอะไรยังไงก็ไปสอบกันนะ ก็ต้องฝาก มีหน่วยงานไหนมั้งเนี่ยสำนักนายกรัฐมนตรีนะ กกตกลางแล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดินที่เขาไปร้องเนี่ยนะครับ ก็ ไปตรวจสอบด้วย นะครับ นะฮะที่จังหวัดมุกดาหาร ไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับของ เกี่ยวกับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ นะครับเขาไปรวบ คาห้องพักเลยไอ้ผู้กองปอยเปต นะครับตัวการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ เอ ไอ เนี่ยปลอมหน้าปลอมตาเป็นตำรวจ ลวงเงินเหยื่อนะครับ ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีดสเนี่ยนะครับร่วมกับตำรวจไซเบอร์ จับกุมนาย บุญอุ้มวัย ยี่สิบสี่ ปีที่ห้างสรรพสินค้าในจังหวัดสระแก้ว โดยชายคนนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักในนามของผู้กองปอยเปต นะครับผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงประชาชน นะครับ พันตำรวจยศชนินนะครับประเสริฐโสภา สารวัตรกองกำกับการดสเผยว่าขบวนการนี้เนี่ยมีพฤติกรรมแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ไปหลอกลวงให้กับผู้เสียหายที่ติดตั้งโปรแกรมควบคุมทางโทรศัพท์ จากนั้นจึงใช้โอกาสโอนเงินจากบัญชีของผู้เสียหายเนี่ยไปยังบัญชีม้าของเครือข่าย โดยผู้ต้องหารายนี้ ถูกติดตามตัวมาพักใหญ่แล้วนะครับเนื่องจาก มีการหลบหนีไปอาศัยอยู่ที่บริเวณชายแดนปอยเปตที่จังหวัดสระแก้วที่ติดกับชายแดนของประเทศกัมพูชาเนี่ยต่างๆนะครับก็น่าจะมีผลต่อ เกี่ยวกับเรื่องของทหารไทยเนี่ยไปยิงปืนใหญ่ใส่ไอ้พวกตึกพวกนี้นะก็เลยต้องหนีเข้ามาที่ฝั่งไทย ผู้ต้องหาครับให้การปฏิเสธทุกข้อหา นะครับ นะฮะโดยอ้างว่าถูกนายทุนชาวจีนเนี่ยหลอกให้ไปทำงานและถูกบังคับให้สแกนใบหน้าเพื่อนำไปใช้กับเทคโนโลยีของ เอ ไอ ในการปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างไรก็ตามเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ได้ส่งตัวให้ตำรวจไซเบอร์เพื่อดำเนินคดีและสืบสวนขยายผล เพื่อจับกลุ่ม ขบวนการนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมาย ต่อไป นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ พวก แก๊งไซเบอร์ นะฮะ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ สำนักนายก ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ บรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ ศรีสมุทรนิวบุกเข้าไปที่ทำเนียบนะครับไปร้องให้สอบป่าชุมชนที่บ้านฉาง หวั่นมีการบุกรุกพื้นที่ป่าครับ เมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่านางวิไลน้อยทับแสงบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ศรีสมุทรนิวเข้าไปยื่นร้องทุกข์ต่อสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่ะลงไปตรวจสอบป่าชุมชนบ้านเนินสำเลหมู่ที่สามตำบลบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองหลังที่ชาวบ้านร้องเรียนว่าอาจจะมีการบุกรุกพื้นที่ป่าและปลูกป่าโดยมิชอบ ก่อนหน้านี้นะครับมีชาวบ้านแจ้งเรื่องต่อกรมป่าไม้ที่จังหวัดระยองเนี่ย ให้ทางเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบ แต่ผลยังไม่ชัดเจนว่าคณะกรรมการป่าชุมชนมีการบุกรุกจริงหรือไม่อย่างไรโดยพื้นที่เนี่ยดังกล่าวเนี่ยได้ถูกขุดหน้าดินจนเสื่อมโทรมก่อนที่จะมีการตั้งกลุ่มจัดเป็นป่าชุมชนเพื่อฟื้นฟูขึ้นมาพร้อมกับรับการสนับสนุนจากบริษัทในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆและองค์กรต่างๆ อย่างไรก็ตามครับมีกลุ่มชาวบ้านบางส่วนอ้างว่าไม่เคยรับทราบในการตั้งป่าชุมชนนี้เลยจึงร้องผ่านสื่อท้องถิ่นเพื่อให้ตรวจสอบร่วมกับกรมป่าไม้จังหวัดแต่ยังไม่ได้สรุปข้อชัดเจน ทำให้นางวิไรนะครับบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ศรีสมุทรนิวเนี่ย บุกเข้าไปที่ทำเนียบไปร้องต่อปปชและ ดี เอส ไอ ให้เข้าตรวจสอบ เกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไป ก็เรื่องนี้ก็ ฝากเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบด้วยนะครับ หาข้อสรุปและข้อยุติ ให้อยู่ได้ร่วมกันทั้งสองฝ่ายนะทั้งฝ่าย ประชาชนและก็ฝ่าย รัฐเพื่อให้ มีประโยชน์ในชุมชนต่อไปนะครับเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาติดตามรับชมรายการข่าวห้ามิติในช่วงต่อไปครับ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี Herb สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หก หก ศูนย์ ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า
กลับมาติดตามรายการข่าวห้ามิติในช่วงต่อไปครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการลักขโมย ตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยไม่ใช่ แต่จะจับ ในคดีดังๆเท่านั้นนะครับคดีเล็กๆน้อยๆที่เป็นผลกระทบต่อ ชุมชนและชาวบ้านประชาชนเนี่ยเขาก็จับเหมือนกันงานนี้ครับตำรวจ สอบสวนกลาง ซี ไอ บี โดยกองบังคับการกองปราบปรามการค้ามนุษย์และเจ้าหน้าที่ ชุดจับกลุ่มบก.ปคมหก ร่วมกันจับกลุ่มนาย กราฟนะครับอายุ ยี่สิบสาม ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับสามจังหวัดนราธิวาสลงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขที่จสี่แปดสองทับสองห้าหกแปดต้องหาระหว่างการทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการลักทรัพย์ เป็นการลักทรัพย์ผู้มีอาชีพกสิกรรม นะครับตั้งแต่สองคนขึ้นไปโดยใช้ยานพาหนะ ในการกระทำความผิดหรือร่วมกัน รับของโจร นะครับ สถานที่จับกุมเนี่ย บนขบวนรถไฟท้องถิ่นธรรมดาที่ เลขที่สี่ห้าหนึ่งนครศรีธรรมราชสุไหโกลก ขณะที่จอดรับส่งผู้โดยสาร รถไฟชุมทางหาดใหญ่ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานี่ครับโดยมีพฤติกรรม สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนเนี่ยสองห้าหกแปดเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกา นะครับผู้เสียหายเนี่ยได้ไป ทำสวนในสวนปาล์มของ อ่าตนที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วก็พบว่าเครื่องยนต์ของรถไถเนี่ย กับจานไถของรถไถเนี่ย มันหายไป นะครับจากสวนปาล์ม ก็ที่เกิดเหตุแล้วก็มีผู้เสียหายได้ติดตามค้นหาทรัพย์สินที่เสียหายไปดังกล่าวจนกระทั่งมาพบเครื่องยนต์ของรถไถนา กับจานไถนาเนี่ยดังกล่าวเนี่ยได้ถูกนำไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าโดยมีวัยรุ่นสองคนเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของเนี่ยรับซื้อของเก่าได้แอบถ่ายรูปของชายสองคนที่นำเครื่องยนต์กับจานของรถไถนานาชนิดเนี่ย มาขาย นะครับให้กับร้านของตนและทางเจ้าของร้านก็ได้ รับซื้อนะครับเครื่องยนต์และจานของรถไถชนิดนี้ไว้และก็ส่งข้อมูลเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบทราบว่าไอ้ผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย นะครับมีหมายจับ ของศาล อยู่แล้วนะครับจึงทำการไปจับกุม นะครับที่สถานีรถไฟตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา นะครับพบ บุคคลเนี่ยมี ตำหนิหรือรูปพรรณตรงตามหมายจับ อยู่บริเวณที่สถานที่จับกุมจึงได้แสดงตัวและแจ้งข้อหาตามหมายจับ ให้กับผู้ต้องหาทราบและก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเนี่ย สถานีตำรวจภูธรตันหยงดำเนินคดีตามกฎหมาย นี่นะครับ เป็นโจรแต่ไปลัก เกี่ยวกับเครื่องมือทำการเกษตรของประประชาชน ที่ภาคใต้ นะครับตำรวจก็สามารถที่จะ ติดตามจับกลุ่มไปได้ อ่ะ ครับท่านผู้ชมครับมาที่จังหวัดนนทบุรีด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีได้เปิดปฏิบัติการ No Dust No Derek นะครับก็คือผนึกกำลังตำรวจทั้งสองนายเนี่ยกวาดล้างยาเสพติดเกี่ยวกับเรื่องผับ เรื่องบาร์ในจังหวัดนนทบุรีครับ ที่บริเวณหน้าเรือนรับรองเจ้าพระยาท่าน้ำนนท์นะครับนายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานในการปล่อยแถวปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติดภายใต้โครงการ No Dust No Derek นะครับหรือว่า ไม่มียาเสพติดไม่มีผู้ค้าไม่มีผู้เสพเนี่ยนะครับโดยทางพลตำรวจตรีจิตรเนตร ธนนันทวีสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี และก็ นาย ทิพเมธ สังขวันธนะ นะครับผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง แล้วก็ท่านปลัดจังหวัดนนทบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับรองผู้บังคับการเต็มไปหมดนะครับ นะฮะก็มาเข้าร่วมพิธีผนึกกำลัง ที่ จากหลายหน่วยงานเพื่อเข้าไปปราบปรามสกัดกั้นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่อย่างเข้มข้น โดยมีกำลังของเจ้าหน้าที่กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนายจากหน่วยงานต่างๆเข้าร่วมอาทิสำนักงานปปสภาคหนึ่งกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบกปส กองกำกับการสืบสวนตำรวจจังหวัดนนทบุรีกอง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอนนท์กรมนจังหวัดนนทบุรีฝ่ายปกครองของอำเภอนนท์สถานีตำรวจภูธรเมือง นนท์นะครับสถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศร์ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจท่องเที่ยว สำนักงานสรรพสามิตในพื้นที่จังหวัดนนท์และกำลังจากหน่วยงานทหารในพื้นที่ร่วมบูรณาการ กันลงพื้นที่ นะครับ การปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยได้มีการตรวจสอบสถานประกอบการทั้งหมดเนี่ยสองแห่ง ได้แก่ร้าน บาลมดีถนนราชพฤกษ์ตำบลบางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีและก็ร้านแสงจันทร์ราชพฤกษ์ ตำบล บางกลางอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นสถานผับบันเทิงชื่อดังในพื้นที่พร้อมได้ตรวจ สถานบริการทั่วทั้งจังหวัดผลตรวจไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับเพราะผับเขาก็มีมาตรฐานนะในการควบคุมตรงนี้นะครับแต่เป็นการตอกย้ำมาตรการป้องกันในการปราบปรามเนื่องจากการปฏิบัติงานในครั้งนี้มีเป้าหมายสำคัญในพื้นที่ เพื่อจะปิดล้อมในพื้นที่ เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงครับตามของนโยบายของรัฐบาลโดยมุ่งเน้นให้ตรวจสอบสถานประกอบการที่มีการลักลอบจำหน่ายหรือไปมั่วสุมเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดตลอดจนป้องกันการแพร่ระบาดสู่เยาวชนและชุมชนพร้อมกับตรวจสอบและกระทำความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะครับในด้านท่านผู้การจังหวัดเนี่ย นะครับเขาก็กล่าวย้ำว่าพิธี ทำงานในครั้งนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของปัญหายาเสพติดที่ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกหน่วยงานจะต้องบูรณาการกันอย่างจริงจังเพื่อสร้างให้พื้นที่เนี่ยมีความปลอดภัยและฟื้นฟูความเชื่อมั่นของประชาชน พร้อมทั้งขอความร่วมมือประชาชนเนี่ยให้เป็นหูเป็นทางและก็แจ้งเบาะแสให้กับทางเจ้าหน้าที่หากพบพฤติการที่เข้าข่ายความกระทำความผิดทั้งนี้เนี่ยที่จังหวัดนนท์เนี่ยก็ได้จะได้ดำเนินการจับกลุ่มผู้ค้าและผู้เสพ นะครับ ให้ได้ นะครับแล้วก็ มันมีเป้าหมายในการจับกลุ่มอยู่ว่าจะจับตรงหนึ่งเดือนเนี่ยจะต้องมีกี่รายกี่ราย นะครับ ก็ ทำการกวดขันอย่างเข้มข้นและจริงจัง นะฮะ ที่จังหวัดนนทบุรี อันนี้ พอดีไปเที่ยวที่เมืองกาญจนบุรีมานะครับก็ไปเที่ยวที่สันเขื่อนก็ไปล่องแพ นะครับที่สันเขื่อน อ่าเขาเรียกว่าเขื่อน ศรีนครินทร์เนี่ยนะครับก็จะมี แพหรือมีที่พักที่อยู่ริมอ่าง บนสันเขื่อนเนี่ยสวยงามเลยนะครับแล้วก็อีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่จะต้องไปก็คือน้ำตกเอราวัณเนี่ยซึ่งมีประมาณ เจ็ดแปด ชั้นด้วยกันนะฮะหลายชั้นเลยสวยงามมากเดี๋ยวเราไปชม วี ที อาร์ ภาพการท่องเที่ยว ตรงนั้นกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่านี่เห็นไหมครับเที่ยวกันอย่างสนุกสนานเลย เนี่ยนะครับก็มี ทั้ง ทีมงานของเราแล้วก็มีทางคุณครูกริกแล้วก็ท่านเจี๊ยบเนี่ยเขาก็ไปด้วยนะเป็นที่ปรึกษารายการเราเนี่ยไปแล้วก็ทางภรรยาของผมก็ไป นะครับแล้วก็ผมด้วยนะไปเที่ยวกัน นะครับก็ใครอยากไปเที่ยวสถานที่ ท่องเที่ยวเนี่ยแบบนี้ก็ ไปที่นี่เลยนะครับ น้ำตกเอราวัณแล้วก็ ไปล่องแพที่ สันเขื่อน ศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีครับอ่ะช่วงนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สลายแดงเสริมเสริมอาหารบีเฮิร์บนะลิ้นพันนะครับผลิตภัณฑ์ดับเบิลแม็กเต็มเตาหมูกระทะนวรัตน์รุ่งเรืองทรานสปอร์ตเอทีโกชาสมุนไพรหิมวันการช่างสนทนาการช่าง ตำนานชน แล้วก็ติดตามรับชม ช่องทางทางจาน PSI ช่อง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า หนึ่งหนึ่งสาม และก็ทางโซเชียล Facebook Fanpage TikTok YouTube นะครับทางทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลเลยสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ